สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับก็มี Nissan Big M นะครับเป็นกระบะแคปนะครับ Nissan Big M ฝาแดงนะ ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วหนึ่งคันนะครับนะก็เราจะเจอกันทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาดีๆแบบนี้นะ ก็เจอกันทุกวันนะเพื่อไม่ให้พลาดนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแบบเนี้ยเวลามีรถเข้าให้กดติดตามไว้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆไปมันจะได้ทันนะ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดูรถเลยดีกว่าเนาะ ไป ก็คันนี้นะครับเป็นรถจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับคันนี้นะ รถอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับนะ ตำบลหินกองนะครับนะคันนี้รถ นิสสัน big m ฝาแดงนะคันนี้เป็นรถที่เจ้าของเขาต้องการขายนะนะครับ นี่นะก็รถเขาใช้งานอยู่ทุกวันนะครับนะ อ่าเขาก็ต้องการจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับก็เลยจะต้องการขายนะ รถสีเขียวนะครับคันนี้นะ อ่าสภาพดีนะครับอันนี้ใช้ใช้งานอยู่นะนะครับแต่สมมติ ดูตามคัดทรงคัดสีต่างๆนะ สีก็ ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ รถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคันนี้นะ เป็นรถเดิมๆนะครับ นิสสัน big m นะครับ เป็นกระบะแคปนะคันนี้ มีคอกอันนี้แถมคอกให้ไปด้วยนะครับภาษีนะครับสองห้าหกสี่นะคันนี้นะ ครับขาดต่อแต่ว่ายังไม่ขาดเกินนะครับสองห้าหกสี่นะนะครับตามสีต่างๆเนี่ยนะครับ กระจกดีอยู่นะคันนี้นะ เป็นรถปีสองห้าสามแปดนะครับคันนี้ ไปลองดูใต้คัสซีต่างๆนะ สภาพดีอยู่นะครับคันนี้รถเขา ใช้อยู่นะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับแต่ว่าคือต้องจำเป็นต้องใช้เงินนะครับก็ ลงขายนะ ก็ป้ายทะเบียนนะครับบวแปดสามเก้าแปดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ นี่ครับอันนี้ยางอะไหล่ไม่มีนะ ครับนี่นะลองมุดเข้ามาดูนะครับยางอะไหล่ไม่มีนะครับ อยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ในไลน์นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้เนาะ เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆก็ให้กดติดตามไว้ เวลารถเข้าใหม่มาจะได้ทันนะ ตามคัสซีต่างๆนะครับ จุกดีนะคันนี้ อย่าลืมใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูก่อนได้นะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอสุวรรณภูมินะครับตำบลหินกองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเครื่องกันสักหน่อยนะ อันนี้พวงมาลัยธรรมดานะครับอันนี้นะพวงมาลัยธรรมดาแอร์ไม่เย็นนะคันนี้นะ แอร์ไม่เย็นนะครับพวงมาลัยธรรมดานะ ก็ เดี๋ยวดู มันเครื่องสักหน่อยนะอันนี้ น้ำไม่ดันนะครับนี่นะ เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องสักหน่อย นี่นะครับการวัดระดับน้ำมันเนาะ อันนี้นะ น้ำวนปกติครับรถเขาใช้งานอยู่ทุกวันนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับ Nissan Big M ฝาแดงคันนี้นะครับเป็นจอเหลี่ยมนะครับพวงมาลัยธรรมดานะ นะครับก็ไม่มีแอร์นะครับเจ้าของเขาเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถเขาไว้ใต้ ชื่อคลิปนะครับตรงชื่อคลิปเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ